ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องเซตนะคะ กับคุณครูสปอยนะคะ ค่ะ เซตนะคะ เซตก็คือกลุ่มของสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายคำนะคะที่ใช้บอกถึงกลุ่ม ก็คือเช่นคำว่าอะไรหมู่โครงสำรับชุดอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะใช้คำว่าเซตเมื่อกล่าวถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆนะคะ เช่นอะไรบ้างเลย อย่างไรเซตของภาษาของสระในภาษาอังกฤษ ก็คือกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มของสระในภาษาอังกฤษ หรือ เซตของจังหวัดในประเทศไทยก็คือจังหวัดต่างๆในประเทศไทย กลุ่มของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนั่นเอง หรืออีกอย่างนึงก็คือเซตที่ประกอบด้วยจำนวน 1 3 5 9 และ 11นั่นก็คือ เซตที่มี 1 3 5 9 และ 11 เป็นสมาชิกนั่นเอง หรือเซตของจำนวนที่ยกกำลังสอง แล้ว ได้ 81มีอะไรบ้าง ซึ่งเราเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตเนี่ยว่าสมาชิก เราจะใช้สัญลักษณ์ ตัวนี้นะคะ เพื่อบอกว่าตัวนี้ก็คือสมาชิกของเซต ทีนี้การเขียนเซตนะคะ เราสามารถเขียนได้ 2 แบบ นั่นก็คือวิธีที่ 1 นะคะ ก็คือเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก อย่างเช่นอะไรเอ่ย A อันนี้เขาบอกว่า A แทนเซตของสระในภาษาอังกฤษ เราจะเขียนได้ว่ายังไงคะ เซตของสระในภาษาอังกฤษเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสระในภาษาอังกฤษมีอยู่ 5 ตัวก็คือ A E I O U เราก็สามารถเขียน ได้ว่า A E I O U โดยเราจะต้องเขียนเครื่องหมายจุลภาค คั่นสมาชิกแต่ละตัวไว้นะคะ ต่อมาค่ะ การเขียนเซตแบบแจกแจงนะคะ ตัวอย่างที่2ให้ B นะคะ แทนเซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ 36เราจะเขียนได้ยังไงเอ่ยเซต B เราก็จะเขียนได้ว่า เซต B ก็คือประกอบด้วยนะคะ ที่จำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ 36 ก็จะมีลบ6กับ 6 นั่นเองค่ะ โดยเราก็ต้องเขียนเครื่องหมายจุลภาคคั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเซต C เซต C เป็นยังไง เซต C ก็คืออะไร อันนี้เซต C เขาบอกว่า แทนอะไรเอ่ย เซต C แทนพยัญชนะในภาษาอังกฤษ พยัญชนะในภาษาอังกฤษที่เรารู้จักก็คือมีทั้งหมด 26 ตัวใช่ไหมคะเราก็จะเขียน เซต C กัน นี่คือเซต C ก็มีอะไรบ้างเอ่ย A B C D E F G ใช่ไหมคะ ไปจนถึงตัว Z เราก็จะได้เซต C ทีนี้ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเขาจะมีการใช้จุด 3 จุด มีการใช้จุด 3 จุดนะคะเพื่อจะบอกว่ามีสมาชิกอื่นๆที่เราเข้าใจโดยทั่วไปนะคะมีอยู่ในเซตนี้ด้วยอย่างเช่นเซตนี้นะคะ1 2 3แล้วก็ใช้คอมมาค่ะแล้วก็จุดจุดจุดคอมมาแล้วก็8นั่นก็คือแสดงว่ามี 4 5 6 7 เป็นสมาชิกของเซตอยู่ด้วย เรามาลองยกตัวอย่างกันอีกนะคะอย่างเช่นเซตพยัญชนะในภาษาไทยละกันเซต D คือพยัญชนะในภาษาไทยก็คือมีอะไรกอไก่ขอไข่ ขอขวด จุดจุดจุดไปถึงฮอนกฮูก ซึ่งจุดจุดจุดตรงนี้เราก็ทราบโดยทั่วไปใช่ไหมคะว่าตัวต่อไปคืออะไรเอ่ยถัดจากคอขวดก็คือ คอควาย คอคนคอระฆัง พวก พยัญชนะเหล่านี้ก็คือเป็นสมาชิกของเซต D ด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะมาดูกันในแบบที่2นะคะการเขียนเซตในแบบที่2ก็คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกด้วยเมื่อกี้เป็นการแบบแจกแจงต่อมาเป็นการบอกแบบเงื่อนไข โอเค อย่างข้อนี้นะคะก็คือเราจะใช้ตัวแปรเนี่ยแทนสมาชิกแล้วก็บรรยายสมบัติของสมาชิกที่อยู่ในรูปตัวแปร อย่างเช่น A นะคะ A นะคะมีสมาชิกเป็น x นะคะโดยที่ x เนี่ยจะต้องเป็นสระในภาษาอังกฤษด้วยเงื่อนไขของเขาก็คือ x สมาชิกของ A เนี่ยจะต้องเป็นสระในภาษาอังกฤษ นั่นก็คืออะไรเอ่ย ภาษาในภาษาอังกฤษ แล้วก็เราจะมีเครื่องหมายตัวนี้เป็นขีดขีดลงมา ใช้เขียนแทนคำว่าโดยที่ อย่างเซต B เรามาดูเซต B นะคะมี x เป็นสมาชิกโดยที่ x เป็นอะไรเอ่ยเป็นจำนวนเต็มเป็นจำนวนเต็มและ x ยกกำลังสอง x ยกกำลังสองจะต้องเท่ากับ36ด้วย อันนี้ก็คือเงื่อนไขของสมาชิกของเซต B นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเซต C เขาบอกว่าเซต C สมาชิกของเซต C เนี่ยเป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือเงื่อนไขของสมาชิกในเซต C ถ้าเป็นพยัญชนะในภาษาไทยได้ไหมคะสมาชิกของเซต C ตัวนี้ก็จะยังไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูตัวอย่างเซตเขาให้เซต A มามี เซต A มีสมาชิกคือ3และ4เราจะเห็นว่า3และ4เนี่ยเป็นสมาชิกของ A ซึ่งเราจะเขียนแทนโดยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ โอเคค่ะ จากเซต A ใช่ไหมคะก็คือมี3กับ4เป็นสมาชิกเราก็จะเขียนได้ว่า3เนี่ยเป็นสมาชิกของ A เราก็จะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วย3เป็นสมาชิกของ A แล้วก็อะไรคะ4 4ก็เป็นสมาชิกของ A 5ล่ะคะเป็นสมาชิกของ A ไหมเอ่ย5ไม่ใช่สมาชิกของ A เราก็จะเขียนสัญลักษณ์แล้วก็ ขีดค่าตรงกลางนะคะตัวนี้ก็คือหมายความว่า5ไม่ใช่สมาชิกของ A ต่อมาค่ะต่อมาเรามารู้จักกับเซตว่าง เซตว่างก็คือเป็นไงคะเรียกเซตที่ไม่มีสมาชิกว่าไม่มีสมาชิกนะคะว่าเซตว่าง สัญลักษณ์ของเซตว่างคืออะไรเอ่ยมี เครื่องหมายปีกกา แล้วก็มีว่างๆตรงกลางไว้คือไม่มีสมาชิกนั่นเอง เขียนไหม โอเคอันนี้คือสัญลักษณ์ของเซตว่างนะคะเครื่องหมายปีกกา แล้วก็ไม่มีสมาชิก มีแค่เครื่องหมายปีกกาเปล่าๆหรืออีกอันนึงนะคะก็คือเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วก็ขีดตรงกลาง เราจะเรียกว่าเซตว่างอย่างเช่นเซตว่างเป็นยังไง อันนี้เขาบอกว่า x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก และ x ลบ2เท่ากับ x เขาบอกเงื่อนไขมาว่าเนี่ย x เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะและ x ลบ2เท่ากับ x ด้วยเรามาดูกัน x เป็นจำนวนเต็มบวกx เรามาดู x ลบ2และ x ลบ2เท่ากับ x เราลองย้ายข้างสมการx จะเท่ากับ x ลบ2มันเป็นไปได้ไหมคะ x เท่ากับ x ลบ2ในทางคณิตศาสตร์มันไม่มี เราจึงบอกได้ว่าในเซตนี้นะคะ ก็คือ x เป็นจำนวนเต็มและ x ลบ2เท่ากับ x เนี่ยมันไม่มีเลยมันไม่มี x ตัวไหนเลยนะคะนั่นก็คือเป็นเซตว่างนะคะ หรือข้อต่อมา x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มและ x กำลัง2บวก1เท่ากับ0เรามาดู x เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ x กำลัง2บวก1เท่ากับ0เราลองย้ายข้างสมการ x เท่ากับ2เท่ากับลบ1เป็นไปได้ไหมคะ x เท่า จำนวนใดก็ตามนะคะที่ยกกำลัง2จะต้องเป็นยังไงเอ่ยไม่ติดลบนะคะดังนั้น x กำลัง2เนี่ยจะไม่เท่ากับลบ1นั่นก็คือมันไม่มีตัวไหนเลยที่ยกกำลัง2แล้วได้ลบ1ดังนั้นในข้อนี้นะคะก็เป็นเซตว่างนั่นเองก็คือไม่มีตัวไหนเลยนะคะที่เป็นสมาชิกของเซตนี้ ต่อมาค่ะ x x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกและน้อยกว่า1จำนวนเต็มบวกมันก็คือเริ่มจากไหนคะ1 2 3 4ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ และเขาบอกว่าและน้อยกว่า1เป็นไปได้ไหมคะตัวที่น้อยที่สุดก็คือ1แล้วมันก็คือ1เท่ากับ1ไปแล้ว ดังนั้นมันก็ไม่มีตัวไหนเลยที่น้อยกว่า1ดังนั้น เซตในข้อนี้ก็คือเซตว่างนั่นเอง นะคะก็คือเป็นเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่ในเซตนั่นเอง ทีนี้เราก็มารู้จักเซตจำกัดและเซตอนันต์นะคะ ทีนี้ เซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากับจำนวนเต็มใดๆหรือ0เนี่ยเราจะเรียกว่าเซตจำกัด เซตจำกัดคือเราสามารถบอกจำนวนสมาชิกในเซตได้เช่น1 2 3จุดๆไปจนถึง20เราก็สามารถบอกได้ว่ามีจำนวนสมาชิกทั้งหมด20ตัว หรือข้อที่2ข้อถัดมา x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกและน้อยกว่า1มีไหมคะ ก็คือมีกี่ตัวเอ่ยเต็มบวกและน้อยกว่า1ก็คือไม่มีนั่นคือมีทั้งหมด0ตัว ก็คือมีจำนวนสมาชิก0ตัวเราสามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ก็จะถือว่าเป็นเซตจำกัดนั่นเอง อันนี้ก็คือเซตจำกัดนะคะต่อมาเซตอนันต์ โดยทั่วไปเราจะเรียกเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดว่าเซตอนันต์ เซตอนันต์คือเป็นยังไงเอ่ย ก็คือเรา ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกที่แน่นอนของมันได้อย่างเช่นข้อนี้1 2 3จุดๆไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆเลย4 5 6ไปจนถึง infinity อะไรก็ได้ตัวนี้เราเรียกว่าเซตอนันต์ก็คือเราไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกที่แน่นอนได้ ข้อ2อันนี้เป็นอะไรเอ่ย1 1ส่วน2 1ส่วน4 1ส่วน8ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จุดๆไปเรื่อยๆตัวนี้ก็คือมีสมาชิกที่ไม่สิ้นสุดเราก็จะถือว่าเป็นเซตอนันต์ ข้อนี้ ก็คือมีอะไรเอ่ย สมาชิก ลบ มีจำนวนก่อนหน้าลบ2อีกอาจจะเป็นลบ3ลบ4ลบ5อะไรที่ติดลบไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนใช่ไหมคะ เราก็ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกที่แน่นอนได้เราจึงนับถือว่าเซตนี้เป็นเซตอนันต์นั่นเองค่ะ ทีนี้เซตอนันต์ที่มักกล่าวถึงเสมอๆอันนี้เราใช้กันทั่วไปเป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงเซตอนันต์อย่างเช่นตัวนี้ เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกเซตของจำนวนเต็มบวกเป็นยังไงก็คือ i เราจะใช้สัญลักษณ์ i แล้วก็เขียนเครื่องหมายบวกข้างบน เซตของจำนวนเต็มบวกคืออะไรก็มี1 2 3จุดๆไปเรื่อยๆเลยนะคะเราถือว่าเป็นจำนวนเต็มบวก ต่อมาเซตของจำนวนเต็มลบก็คือแทนด้วยอะไรคะ i แล้วก็ขีดเครื่องหมายลบข้างบน ก็จะมีลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆเลย หรือ i หรือจำนวนเต็มนะคะก็จะใช้แค่ i ตัวเดียวไม่มี เครื่องหมายขีดบวกหรือลบข้างบนนะคะเต็มจำนวนเต็มคืออะไรมีทั้งเต็มลบเต็มลบนะคะเต็มศูนย์แล้วก็เต็มบวกอยู่ด้วยกันก็คือการรวมเอา จำนวนเต็มมาอยู่ในเซตนี้1ใน1เซตนะคะก็จะเป็นเซตอนันต์ ต่อมาค่ะจำนวนนับจำนวนนับก็คือ n ใช้สัญลักษณ์ n แทนจำนวนนับนะคะก็มีอะไรคะที่เราใช้นับกันโดยทั่วไป1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเรียกว่าเซตของจำนวนนับ หรือต่อมาเซตของจำนวนเฉพาะ เซตของจำนวนเฉพาะเรารู้ใช่ไหมคะว่าเริ่มที่เลขอะไรเอ่ยคะเลขจำนวนเฉพาะ ก็คือ2 3 5 7 11 13 17ไปเรื่อยๆเลยนะคะไม่ ไปเรื่อยๆเลยตอนนี้เราก็จะเรียกว่าเซตอนันต์ ทีนี้มีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆยังไงเอ่ยข้อสังเกตเห็นอะไรไหมคะ มีตัวไหนบ้างคะที่มันเหมือนกัน n ก็คือจำนวนนับใช่ไหมคะเซตของจำนวนนับกับอะไรเอ่ยเซตของจำนวนเต็มบวกเนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือเป็นเซตเดียวกัน ก็คือเป็นเซตเดียวกันนะคะ ต่อมาทีนี้การเขียนแบบแจกแจงสมาชิก นะคะเราจะนิยมเขียนแค่ แต่ละตัวเนี่ยเราจะนิยมเขียนแค่ครั้งเดียวถึงจะมีสมาชิกนั้นมีเลขหลายตัวก็ตามอย่างเช่นตัวนี้1 3 1เวลาเราเขียนแจกแจงสมาชิกก็คือมีแค่1กับ3นะคะ2ตัวตัวเลขที่ซ้ำกัน1 2ตัวเนี่ยเราก็จะเขียนเป็นแค่1แค่1ตัวนะคะในสมาชิกในเซตนั้นๆแล้วก็การใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ นะคะเซตนะคะจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะคะแล้วก็สมาชิกเนี่ยเราจะนิยมใช้ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก แต่เซตเนี่ย เซตจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่แต่ว่าสมาชิกจะใช้ตัวพิมพ์เล็กนั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างของเซตอนันต์ต่อมาเรามารู้จักเซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันเป็นยังไงเอ่ยเซตที่เท่ากันก็คือเซตที่มีสมาชิกเหมือนกันนะคะสมาชิกนะคะย้ำนะคะว่าเป็นสมาชิกเนี่ยเหมือนกันทุกตัว ถึงแม้ว่าลำดับของสมาชิกเนี่ยจะต่างกันนะคะก็ยังถือว่าเซต2เซตนี้นะคะเป็นเซตที่เท่ากันหรือเซตที่เหมือนกัน อย่างเช่นเซตนี้ เราให้เซต A แล้วกันเซต A มีอะไรบ้างคะมี1 3 มี 1 3 5 7แล้วก็เซต B มีเซต B ก็คือ 7 5 3 1เป็นไงคะ ทั้ง2เซตนี้มีสมาชิกเหมือนกันเพียงแต่ว่าลำดับการจัดเรียงสมาชิกเนี่ยแตกต่างกัน แต่ก็ยังถือว่าเซต A กับเซต B เนี่ยเท่ากันนะคะ เพราะว่ามีสมาชิก เพราะว่าเซต A มีสมาชิกเหมือนกับเซต B เราจึงถือว่าเซต A เท่ากับเซต B นั่นเองค่ะ ทีนี้ เซต A จะไม่เท่ากับเซต B ก็คือหมายความว่ายังไงเอ่ย อย่างเซต A มี1 2 3 sorry 1 2 3แล้วก็เซต B มีอะไรคะ มี 1 2 3โอ้ เซต B มีแค่2ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเซต A เนี่ยมีสมาชิกอย่างน้อย1ตัวเนี่ยไม่เท่ากับ เซต A เนี่ยมีสมาชิกอย่างน้อย1ตัวที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต B ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต B เราก็จะถือว่าเซต A เนี่ย ไม่เท่ากับเซต B นะคะ เพราะว่าในเซต A เนี่ยมีสมาชิกอยู่1ตัวที่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B เราจึงถือว่า A เนี่ยจะไม่เท่ากับ B หรือในกรณีที่ B มีสมาชิก ใน B เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของ A เราก็จะถือว่า B ไม่เท่ากับ A เช่นกันค่ะ โอเคเรามาดูตัวอย่างนะคะ A สมาชิกของ A ก็คือ 1 2 3และ B B มีอะไรบ้าง B มีสมาชิก x โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิก น่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มนี่เขียนว่าจำนวนเต็ม ก็คือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มบวก และน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เราก็จะเขียนสมาชิกของเซต B ได้ว่าเป็นไงคะ ก็คือเป็น 1 2 3 เหมือนกันดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า A จะเท่ากับ B เช่นกันค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ C สมาชิกของเซต A เซต C มี 1 2 5 และเซต D นะคะ มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกและน้อยกว่า 10เป็นจำนวนคี่บวกและก็น้อยกว่า 10 ด้วย เราก็จะแจกแจงสมาชิกของเซต D ได้ว่าเป็น 1 3 5 7 9ซึ่งเราจะเห็นว่ามีอะไรบ้างคะที่มันแตกต่างจากเซตสมาชิกของเซต C มีอะไรเอ่ย มี 3 มี 7 มี 9 ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต C 3 ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต C 7 ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต C แล้วก็ 9 ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต C ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า C เนี่ย ไม่เท่ากับเซต D ค่ะ อันนี้ก็คือเซตที่เท่ากันนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเรามารู้จักกับเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เอกภพสัมพัทธ์คืออะไรคะ ก็คือเซตที่เรากำหนดขึ้นโดยมีข้อตกลงว่าเราจะไม่กล่าวสิ่งใดนอกเหนือจากสมาชิกเซตที่กำหนดขึ้นเท่านั้นค่ะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว U ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แทนเอกภพสัมพัทธ์หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า universe นั่นเอง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคะเราจะกำหนดเอกภพสัมพัทธ์ไว้เสมอนะคะ เพื่อให้ เซตนั้นๆเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าหมายถึงอะไร ยกเว้นเซตจำนวนนะคะ ถ้าไม่ได้กล่าวไว้เนี่ย ให้ถือไว้เลยว่าเอกภพสัมพัทธ์นั้นก็คือจำนวนจริง ถ้าไม่ได้กล่าวไว้ก็คือเอกภพสัมพัทธ์นั้นก็คือจำนวนจริง เช่น A มีสมาชิกเป็น x กำลังสองเท่ากับ 9 มีสมาชิกเป็น x กำลังสอง x ยกกำลังสองเท่ากับ9ทีนี้ A ก็คือ เป็นเซตของจำนวนจริงนั่นเอง ก็หมายถึง A เนี่ยเป็นเซตของจำนวนจริงอันนี้ไม่ได้กำหนดเอกภพสัมพัทธ์ไว้นะคะ แต่เราก็รู้ไว้เลยค่ะว่ามันคือเซตของจำนวนจริง ที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ9จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 9 มีอะไรบ้างคะก็คือมี 3 กับลบ3นั่นเอง เราก็จะเขียนแจกแจงสมาชิกของเซต A ได้ว่า A มีสมาชิกเป็น 3 และลบ3นะคะ ต่อมา B นะคะ มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x ยกกำลัง3เท่ากับลบ1เราก็จึงบอกได้ว่าสมาชิกของเซต B ก็คือลบ1นั่นเองค่ะ นี้นะคะ ก็คืออยู่ใน ก็จะกล่าวถึงในจำนวนจริงนะคะ ก็คือจะมาเป็นสมาชิกของ A และ B ต่อมาแต่ถ้าเรากำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์หรือ universe เนี่ยเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะ อันนี้คือกำหนดไว้แล้วก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น กำหนดให้ universe หรือเอกภพสัมพัทธ์คือจำนวนเต็มบวก สมาชิกก็จะแตกต่างออกไปนะคะ อย่างเช่น A ตัวนี้เขาบอกว่า A มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x ยกกำลังสองเท่ากับ 9 ก็คือจะมีสมาชิกเป็นแค่ อะไรคะ มีลบ3ด้วยไหมคะ ก็จะไม่มีลบ3เป็นตัวประกอบเป็นสมาชิกแล้วนะ อาจจะมีแค่3เพราะว่า เขากำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ก็คือจำนวนเต็มบวกนะคะเราจะเอาลบ3มาด้วยไม่ได้ เพราะว่าลบ3ไม่ใช่จำนวนเต็มบวก ต่อมาที่ b b มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x ยกกำลัง3เท่ากับลบ1เท่ากับลบ1เป็นไงคะ มันมีไหมคะ ที่เป็นจำนวนเต็มบวกที่เป็น x จำนวนเต็มบวกที่ยกกำลัง3แล้วได้ลบ1มีไหมเอ่ยไม่มีนะก็คือจะเป็นเซตว่างนั่นเองนะคะสำหรับสมาชิกของ B ในข้อนี้ เมื่อเรากำหนดเอกภพสัมพัทธ์ให้เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือเซตว่างนั่นเองก็คือไม่มีนะคะ ไม่มีสมาชิกอยู่ในเซต B โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องเซตเบื้องต้นนะคะไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่อีกนะคะสวัสดีค่ะ